สวัสดีเจ้ากู้คนวันนี้เราอยู่กันที่ Factory Buffet เจ้า บุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลี หน้า Central Bangna เจ้า อันนี้หัวละ 349 บาททุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะเจ้าก็จะมีน้ำมีอย่างเขาจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเขาก็เดินไปที่โต๊ะ แล้วก็มาตักของได้เลย อันนี้ก็จะเป็นของภายในร้านนะเจ้าเยอะมากทุกคนของกินเล่นก็เยอะ ของกินแนมก็เยอะทุกคน โอ้ย เปิดทีละหม้อเลยเจ้า ไข่ตุ๋นเสียดายบ่ได้ถ่ายตอนเปิ้นมาเติม โอ้ยข้าวผัดกิมจิ โอ้ my god ทุกคนมันน่ากินมาก ต๊อกบกกีเจ้า เสร็จปุ๊บเปิ้นก็มีบิบิมบับนะเจ้า แล้วเปิ้นก็มีวิธียะหื้อโตย เครื่องเคียงนักแต๊กู้คน ที่สำคัญร้านนี้มีกุ้งดองซีอิ๊วโตยกู้คน กุ้งคือตัวใหญ่มาก บ่จำกัดเลยนะเจ้ากินได้เรื่อยๆ เครื่องเคียงก็คืออันดับหนึ่ง กิมจิก็คือลำเจ้า ขิงดองก็คือเหมาะ มีผลไม้โตยนะเจ้าในราคานี้ มีไก่ทอดทุกคน ของกินเล่นก็คือฉ่ำวาวมากเจ้า แนะนำให้ไปแต๊ๆมันคุ้มในราคานี้ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มแบบซีฟู้ด มีแบบสุกี้ มีน้ำจิ้มเกาหลีโตยนะเจ้า โอ้แถมมาป้อปลายมาป้อ เปิ้นมีไอศกรีมแหมกู้คน โอ้โห เสียดายบ่ได้ไปถ่ายที่จีนนะเจ้า จีนเราสามารถไปตักได้เลย ก็มีสามจั้น มีหมู มีไก่อะกะ เราก็ตักและมาย่างที่เตาที่โต๊ะเราได้เลยเจ้า กินกับเครื่องเคียงต่างๆก็คือเหมาะมากทุกคน ระวังหมูมันไหม้ตัวเน้อต้องหมั่นกลับมันนะเจ้า แล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นน้อยๆกินกับผัก อื้อหือ มันฉ่ำมันสุดปังแต๊ๆเจ้ากู้คน จิ้มน้ำจิ้มเหียก็คือเหมาะเจ้า นี่กิมจิหนึ่งหอมดองก็คือที่หนึ่งนะทุกคนต้องลองแต๊ๆครบสูตรไหนหนึ่งสองอ้ำเหมาะแต๊ๆเจ้าไปเจ้า